สวัสดีค่ะ มาม่ามากินข้าวนำกันจ้ะ มื้อนี้ได้ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ส้มใส่ทูน่า ผักข้างเคียง เอ่อ หลายๆจ้ะ มีบักแตง มีพริกหวาน หลายๆอย่าง มีไส้กรอกความจันไส้กรอก ไส้กรอก ไส้กรอก ไส้กรอกเฮ็ดเองจ้ะ เหย้าขัดลาดบ่ ไส้กรอกเฮ็ดเองเหย้าขัดลาดบ่ ก่อนอื่นสิกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเฮ็ดคลิปแหน่เด้อจ้า คุณแม่ลูกอ่อน ขอบคุณค่ะ มามากินนำกัน นี่จ้ะ คำแรก ข้าวเหนียว กำลังแหนไก่ กำลังแหนไก่อัน มันหอดบอก บอกหน่อไม้ซื้อไว้แต่ ปีที่แล้วพู้น อืม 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 ค่อยกิน แตงพอแล้ว แซ่บจ้ะ คำใหญ่ๆมันสิได้แล้วไวๆเดี๋ยวลูกให้ สมๆมันๆ แครอท กินกับ อืม <laughs> ข้าวเสียง และเด็ดมีอยู่หน่วยเดียว เขาเรียน ไง อืม พอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้วอืมพอแล้วมามาปิดวิดีโอแล้ว เนี่ยเออเออได้พอแล้ว อืม สวัสดีค่ะ เออขอบคุณนะคะที่เขามารับชมเอาสวัสดีสวัสดีค่ะเพื่อนก่อน โอ้ ไปแล้วไปแล้วค่ะ